วัสดีครับ ผมนายอเนกชำนาญนา นายอำเภอละแม ขอนำเสนอการถอดบทเรียนการขับเคลื่อนธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหลวง ซึ่งธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหลวง ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับท่านนายกครับทราบว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหลวงได้มีการจัดการขยะโดยการรับซื้อขยะจากพี่น้องชาวบ้าน ไม่ทราบว่า โครงการนี้ตั้งมาตั้งแต่เมื่อ ประมาณปีเท่าไหร่นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ โครงการนี้ได้จัดตั้งเมื่อ เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับผม
เนื่องจากทางอบต.ได้มีโครงการศึกษาดูงานและปรากฏว่าได้ไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับ โครงการขยะของหน่วยงานต่างๆที่เขาประสบความสำเร็จนะครับทางอบต.เลยมาดำดำริ คิดเรื่องนี้เพราะว่าปัญหาขยะซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญมากในปัจจุบันนี้พยายามแก้ไขปัญหาขยะปัจจุบันนี้อบต.ทุ่งหลวงเนี่ย ต้องขนขยะไปทิ้งซึ่งมีค่าใช้จ่ายกิโลละเจ็ดสิบห้าสตางค์ ขณะนี้อบต.ทุ่งหลวง ต้องจัดการขยะสี่สิบกว่าตันตกประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ จากที่เรามีโครงการธนาคารขยะขึ้นมาและก็ตรงกับนโยบายของรัฐบาล ปรากฏว่าทำให้ขยะลดลงและก็ทำให้มลพิษต่างๆดีขึ้นเลยนะครับ สะอาดมากขึ้น ส่วนขยะที่สมาชิกได้มามาขายให้แก่อบต.ซึ่งอบต.ให้ความให้ราคาที่เป็นธรรมให้เหมือนกับราคาของท้องตลาดนะครับก็ ข้อดีอย่างหนึ่งของสมาชิกคือเมื่อมาขายให้กับอบต.แล้วอบต.จะปันผลให้กับสมาชิกเวลาปลายปีซึ่งเป็นสวัสดิการเช่นสมาชิกกรณีเสียชีวิตก็ได้เงินคืนไปให้แก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายนั้นๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับผมว่าซึ่งทางท่านนายอำเภอ อเนกชำนาญนาและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมไม้ร่วมมือทำให้บ้านเมืองสะอาดมากขึ้นนะครับ
ขอบคุณครับ